ออกไกลๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วถึกสองตัว สองตัว โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว แล่นเขามา ตัว ตัวนี้ ตัวกลัวนะ จับ ปึ๊บ โดนโดน โดนโดนโดน อู้โดนโดนโดน อู้ สวยสวย ผลงานโดยรวมครับผม อ้าว โอ้โห อืม อืม
กราบสวัสดีน้าๆทุกท่านครับผม พ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ สิพาทุกท่านมา หว่านแหครับผม หม้องที่ผมหว่านนี่มันเป็นคลองสาธารณะเนาะครับเนาะ ใน สุขสวัสดิ์ แต่บ่รู้ว่าเป็นซอยอิหยัง ไปรับชมกันเลยครับผม ว่าสิหมานบ่มื้อนี้
ว่าถูกเปล่า ถูกแล้วหนึ่งตัว โอ้ได้ตัวหนึ่ง ปลากระบอกเปล่าวะหรือปลาสอยวะ ปลาสอยเปล่า
ปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยปลายังวะปลาตะโกกเหรอ เดี๋ยวดูดิ ใน
ในคลองก็มีหลายปลาเนาะครับเนาะ อาจจะ เว้าถูกเว้าบ่ถูกก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าปลามันก็มี น่าจะปลาหมอคางดำเนาะครับเนาะ ในคลอง
ข้างหน้านู่นน่ะน่าจะมีอยู่
มันมีหลากหลายปลาครับผม
ตรงนี้นาตอร้ายวะ
บางชนิดก็อาจจะคล้ายคลึงกันกับปลาที่ผมเว้า อาจจะบ่แม่นก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับ
ไปข้างหน้านู่นดิ นู่นตรงนู้นนะ
ตัวนี้สะพานนั่นน่ะ
เดี๋ยวดิลองดูดิเอาดิ หื นี่ร่องกลางๆนี่เบิ่ง แต่เขาต่อก็ต้องลงเอาเลยเฮ็ดจังไดครับ ถูกบ่
บอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย แต่อยู่ ตัวหนึ่ง
ใส่หมุน
สองตัว
เลิกเลิกปล่อยเลย
นี่ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
อะไรตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
นี่
เฮ้ยกุ้งเหรอ
บอแมนกุ้งนี่สิตัวหน่อยปล่อยโหลด ได้ปะ
แต่วันตัวเราก็สวยมากเลย
<laughs> หันไปเจอต่อ พูดไปข้างหน้ามั้ย เฮ้ย
ว่า
โอ้แม่นบ่ เหมือนมีแต่ต่อบ่มองนี้
ห่มใหม่มันทั่วหลายเลยมันใส่ห่มใหม่ ปางอยู่ห่มดอก
แม่นบ่เหี้ยต่อจากเปล่า เหี้ยไม่ได้อะ มันติดนู่น อุ้ยติดอยู่ สงสัยหลายโผดมั้ง
ปลามันมันลงพื้นอ่ะผู้ใด มันไม่ลง
อืม
ปลาอยู่ในร่ม มีอย่างนั้น ปลาอยู่ในร่ม เนี่ยกูตัวใหญ่
เอาถุงใส่ดิใส่ถุงไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องเดินกลับไปกลับมา
นี่กำหง โอ้ยน่ะตะกัวมันยังปากมันตึง
นี่ ต้องตั้งกล่องก่อนอันดับแรก <laughs> วานโคมเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย อุ้ย
ชะโดเปล่า
อุ้ย อ๋อเฮ้ยอ๋อ
เหี้ยต่อ
โอ้เยอะ
อุ้ยได้อยู่เห็นว่ากันได้ มันหลุด <laughs> ได้สามตัว ตัวไหนเล็กก็ปล่อยเลยหมอคางดำนี่วะแน่ให้บอกคางมันดำน่ะ
เอาดักตรงนู้น มันจะตาย
ต้องฝ่าวหางบ่ ฝ่าวหาวขึ้นมา บ่มี ตีบ่มีเลย
เก้า
<laughs> มันติดต่อบ่
โอ้
ซ้ำนี่ก็ต่อแล้วนะนั่น มองหันน่ะมันมีต่อมันบ่ น่ะ หึ หนักๆอยู่ว่ะซีนะ
ของ
ซีหนักๆอยู่ โดนอยู่ นี่เด้โดน
สองโตของตก
สองตัวเลย
บอกไปว่ามากลำหมุนพอดี
โดนสองตัวปลาหมอคางดำ
ต้องอ่อยเนาะ โดนเหยื่ออ่อยแล้ว
โอ้ขนาดบ่อ้อยยังปานนี้แต่อ้อยจะปานใด ลองอีกมองนึง นี่ปลาขึ้น ปลา ปลามันแล่นออกเมื่อกี้ ปลามันแล่นออก ฮึบนี่บ่แตก <laughs> หวานแห้งโพด หือโอ้มีอยู่พุ่น ตัวเดียว
เนี่ย
ได้ลิง
ยา
อาแปะ ได้ยันอาแปะเลย
มันมีเงินป่ะวะ
ลองเขย่าดูดิมีตังค์ไหม
เออ
โอ้หนักนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่ แก๊กแก๊กแก๊กเลยนะ
เออมีตังค์ไหม สงสัยน้ำท่วมแล้วมั้งมันอันนี้
นั่นน่ะ ของเปล่าเอ้ย
ตัง
ตัวตุ่นๆนะตุ่นๆพอได้อยู่
จะมีบาท มีแค่บาทเดียว
พอเดียว ที่อะไรอ่ะ สี่ สวย เอาเอาเถอะ
เดี๋ยวใช้ เมียไม่ตาม
ลองตรงนี้ดูดิ ขอบขอบเนี่ย
เดี๋ยวมันคิดขาดเลย
โดนไหมโดนตัวเดียว
สองสาม เยอะนะ
กี่ตัวสองตัว
ข้างบน สี่
โดนสี่ตัว ปลาลายอีหลีเนาะ ตัวไหนหน่อยๆเลือกปล่อยรถ
ไอตัวนี้มันเข้า
บอกหวานยังไง ปลาหมอคางดำมันโคตรเยอะเลยเนี่ย บอกมี หวานไหม เดี๋ยวบอก วิธีหวานนะบ่ยากดอก แค่จับเนี่ย แยกสามอย่างเอง แบบเนี้ยแบ่งครึ่งอ่ะให้มันได้สามอย่างแล้วก็ซ้อนมาเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ซ้อน มาเงี้ย แล้วก็ เนี่ยเอามือทำอย่างเงี้ยแล้วก็จับนี่ไว้เนี่ยแล้วก็มาเงี้ย
มานี่มานี่
เนี่ย
เนี่ยกูว่าทีละ
อืม มาเบิ่งครับผมสิได้บ่ หาไม้แห้งโหลดปึ๊บปึ๊บ โอ้ยบ่ได้ปลา ฟองขึ้นครับ มวยตอสมบูรณ์ฟอง โอ้ได้แล้ว ประมาณ สองสามตัวสองตัว เห็นสองตัวครับผม สามตัว ตัวนี้น้อยโพด หมอคางดำน้อยโพดครับผม ถิ่ม บ่รู้ว่าแม่นหมอคางดำบ่เนาะ ไปครับผม บ่รู้ว่าตอหลายบ่ อื้อหือ มาฮอดโดนตอเนาะ ปลา อู้ ไฟขึ้นบักใหญ่เลยเมื่อกี้ โอ้ ได้อยู่ครับ ประมาณตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อือ ตัวน้อยสามตัวสี่ตัว อุ๊ย ตัวน้อยถิ่ม ปล่อยลงคือเก่า โอ้ได้หลายตัวอยู่ครับ ห้าตัว หกตัวตัวนี้ แต่ว่าตัวน้อย เอ้ยใหญ่อยู่ตัวนี้ส่ำฝ่ามือนิดหน่อย ตัวนี้ตัวน้อยครับ ไป มาดูครับ ปึ๊บ นี่ ได้บ่ได้บ่อุ้ยโดนโดนโดน อู้โดนโดนโดน อุ้ยหลายหลายหลาย โอ้ โอ้แต่เติบนึงครับ นี่ นี่ครับผม คุณคุณตัวคุณตัวใหญ่ปลาหมอคางดำครับ
ได้มาหลายตัวอยู่ครับเกือบสี่ห้าตัวอยู่นี่ มีตัวใหญ่สองตัวครับ ตัวน้อยปล่อยไปครับเอาตัวใหญ่ ลองซ้ำอีกสักบาทนึง แล้วก็ไปครับ โอ้โห ได้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้สองตัว ตัวน้อยตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึงครับ ตัวน้อยครับปล่อย ตัวนี้เอาครับ อาจจะเป็นหมอคางดำเนาะ
ผลงานของครึ่งวันเนาะครับเนาะที่หว่านแหได้ หมู่พวกหว่านช่วยกันครับตัวนี้ ช่วยกันหว่านแล้วก็เก็บเก็บมารวมกันครับผม
นี่นะครับนะผลงาน ของเสาเนาะ นี่สะสมไป นี่ครับผม
ว่างจากเฮ็ดงานแล้วก็มาต่ออีกครับสักรอบครับผมรอบนี้ มาเบิ่งกันครับมาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่
เอาไกลๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วถึกสองโตครับ
ก็ยังมีผลงานให้ได้ลุ้นได้ชมกันอยู่เนาะครับเนาะ
หมานหมาน สองตัว โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่นะนี่ ครับผมกับทำฟ้ามือ เห็นไหม ตัวนี้ประมาณขีดกว่าๆครับ เก็บเก็บเก็บ อืม นี่ <laughs> ได้ปลาไปเยอะ โอ้โหขอบมาเลยบ่ ปลาคือสิโหดเด้
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย หากว่ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเนาะ คลิปหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับ ไปเบิ่งผลงานโดยรวมครับนี่
ผลงานโดยรวมครับผม
เป็นผลงานที่หว่านมาหมดมื้อเนาะ
อืม โอ้โห
เกือบ สามถึงสี่ โลได้ครับผม หว่านกับหมู่กับพวกเนาะครับเนาะ
อืม มันมัน
แล้วก็เอามารวมกัน